บัตรทองคลองสามวา เปลี่ยนได้ด้วยนิ้วเดียว
สวัสดีครับ จากโรงพยาบาลคลองสามวานะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการย้ายสิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันสปสชนะครับ โดยที่ทุกท่านนะครับ ไม่ต้องเตรียมเอกสารเลย ไม่ต้องออกจากบ้าน และไม่ต้องมีผู้รับรองนะครับ เพียงแค่คุณมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับ และบัตรประชาชนของท่านนะครับ ก็สามารถย้ายได้แล้วนะครับ โดย สี่ ครั้งต่อปีนะครับ สามารถเลือกสถานพยาบาลใกล้บ้านนะครับ เดินทางสะดวกได้เลย ถ้าใครอยู่เขตคลองสามวานะครับ แนะนำโรงพยาบาลคลองสามวาเลย ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกับขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับ ในการย้ายสิทธิ์บัตรทองนะครับ ไปกันเลย มาเริ่มกันที่ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสปสชนะครับ โดยผู้รับบริการครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store นะครับ หรือว่า Google Play นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ผู้รับบริการลงทะเบียนเข้าใช้งานนะครับ เปิดหน้าจอขึ้นมาดังภาพนะครับ ให้ทุกท่านกดคำว่าลงทะเบียน หลังจากนั้นอ่านข้อตกลงนะครับ และกดยอมรับครับ ต่อมานะครับเป็นขั้นตอนที่สามนะครับเป็นการกรอกเลขบัตรประชาชน และกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ อันดับแรกเลยนะครับกรอกเลขบัตรประชาชนของท่านนะครับ และกดยืนยันนะครับ ต่อมาจะเข้าสู่หน้าให้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ ตามความเป็นจริงนะครับ เสร็จแล้วกดยืนยันได้เลยครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับเป็นการระบุรหัส หก หลักนะครับ และจะได้รับ โอ ที พี จาก เอส เอ็ม เอส ครับ ต่อมาขั้นตอนที่ห้านะครับ หน้าจอจะแสดงข้อมูลสิทธิปัจจุบันของท่านนะครับ ต่อไปเลยให้กดไปที่ข้อมูลหน้าหลัก
แล้วเลือกลงทะเบียนเปลี่ยนหน่วยบริการ
ต่อมาขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ เป็นการตรวจสอบที่อยู่ปัจจุบันของคุณให้ตรงกับหน้าบัตรประชาชนหรือไม่ หากไม่ตรงกดคำว่าไม่ตรงนะครับ และกรอกที่อยู่ปัจจุบันของคุณที่อยู่ในพื้นที่เขตคลองสามวา หากตรงสามารถกดตรงได้เลยครับ ต่อมาเป็นขั้นตอนที่แปดนะครับ เตรียมบัตรประชาชนและใบหน้าของผู้รับบริการ หนึ่ง ถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนนะครับ และ สอง ถ่ายรูปใบหน้าของท่านคู่กับบัตรประชาชน สาม หากที่อยู่ปัจจุบันไม่ตรงกับทะเบียนบ้าน ให้ท่านแนบใบเสร็จค่าสาธารณูปโภค เช่น ค่าน้ำค่าไฟฟ้า และกดคำว่ายืนยันครับ ต่อมาขั้นตอนที่เก้านะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ทุกท่านต้องเลือกสถานพยาบาลครับ โดยสถานพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ชื่อว่าโรงพยาบาลคลองสามวานะครับ โรงพยาบาลส่งต่อชื่อว่าโรงพยาบาลเวชการรัฐหนองจอกนะครับ หลังจากนั้นหน้าจอจะขึ้นยืนยันการเลือกหน่วยบริการนะครับ ทุกท่านอย่าลืมกดตกลงปุ่มสีฟ้านะครับ ทุกท่านสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page โรงพยาบาลคลองสามวาสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครนะครับ หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ ต่อศูนย์งานประชาสัมพันธ์ครับ หรือสามารถติดต่อได้ที่อาคารโรงพยาบาลคลองสามวาได้เลยครับ